พี่ปลามีคำตอบ หลายคนถามว่าพี่ปลาทานไข่ตอนไหนดีวันนี้ พี่ปลาจะมาบอกว่าการที่เราจะทานไข่ในมื้อเช้าและไข่นั้นมีประโยชน์มากมายอย่างไรคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้รับสิ่งดีๆที่พี่ปลาลงให้ทุกวันแล้วเรามาฟังกันในเรื่องของไข่ไข่ไข่หนึ่งไข่เต็มไปด้วยสารอาหารแน่นอนเลย คงไม่มีใครปฏิเสธว่าไข่มีครบทั้งโปรตีน สังกะสี วิตามิน A D E และ บี สิบสอง อีกทั้งยังให้พลังงานเรียกว่าน้อยมากคือ แปดสิบห้า กิโลแคลอรี่ต่อฟองเท่านั้น เมื่อกินเมนูไข่จึงอิ่มนานทำให้กินอาหารได้น้อยในมื้อต่อไปทำให้เราเนี่ยหรือคนที่นิยมลดความอ้วนมักกินไข่ต้มในตอนเช้านั่นเองอ่าใครที่ต้องการลดความอ้วนแน่นอน เมนูไข่ต้มเป็นเมนูที่ยอดเยี่ยมแล้วควรรับประทาน สอง ไข่มีโปรตีนสูง ไข่เพียงหนึ่งฟองจะมีโปรตีนอยู่ถึงหกกรัม จึงถือเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและเหมาะอย่างยิ่งสำหรับทุกคน แน่นอนเลย ไข่ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนั่นคือข้อสาม นอกจากในไข่จะมีวิตามินที่หลากหลายแล้ว ในไข่ยังมีธาตุเหล็กที่ช่วยสร้างเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงอีก นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงให้เป็นไปอย่างดี สี่ ช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท เราคงจะทราบดีแล้วว่าการที่เราทานไข่หนึ่งฟองจะมีโคลีนมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปริมาณที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันสำหรับโคลีนเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มสมอง จึงทำให้สมองและระบบประสาทแข็งแรง พร้อมในการทำกิจกรรมและดำรงชีวิตอย่างมีความสุข หลายคนบอกเลยว่าเด็กๆ หรือวัยที่กำลังเจริญเติบโตควรรับประทานไข่ เพราะเนื่องจากไข่มันมีประโยชน์มากมาย แล้วเราก็รู้ว่าไข่บำรุงสมอง สำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักก็ต้องทานไข่เห็นไหมคะ ถึงแค่นี้เราก็รู้ไข่ไข่ไข่เนี่ยมีประโยชน์มากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณทานไข่หรือยัง วันนี้คุณรับประทานไข่หรือยัง ห้า แคโรทีนอยด์ช่วยในการมองเห็น พี่ปลาบอกเลยหลายคนมีปัญหาในเรื่องของการมองเห็น และพยายามที่จะหายาหรือทานยาต่างๆ เรามาดูกันเลยในไข่มีลูทีนและซีเซนทีน ซึ่งเรียกว่าเป็นสารแคโรทีนอยด์ที่มีความสำคัญกับสุขภาพดวงตาอย่างมาก อีกทั้งยังช่วยป้องกันร่างกายจากสารอนุมูลอิสระ และลดความเสี่ยงการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากมีปัญหาโรคจอประสาทตาเสื่อมเราต้องรับประทานไข่ หก ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก เนื่องจากสารต้านอนุมูลอิสระในไข่ช่วยป้องกันดวงตาจากการทำลายของรังสี ยู วี จึงช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต้อกระจกเมื่อมีอายุมากขึ้น เจ็ด ไข่ช่วยบำรุงความจำ เพราะในไข่มีวิตามินอยู่ค่อนข้างสูง จึงช่วยสร้างเสริมการทำงานของระบบสมองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำ และการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี แปด ไข่เป็นอาหารลดน้ำหนัก การรับประทานไข่ในตอนเช้าจะสามารถลดความอ้วนได้ดีกว่าคนที่รับประทานอาหารเช้าเป็นขนมปัง แต่ก็ควรกินแบบจำกัดจำนวนด้วย โดยวันหนึ่งไม่ควรเกินสามฟอง เพราะว่าถ้าเราทานไข่มากเกินไปในหลายคนที่มีปัญหาในเรื่องไขมันในเลือดสูงอาจจะเกิดอันตรายได้ อีกทั้งไข่ยังช่วยอิ่มท้องได้นานทำให้ไม่อยากอาหารบ่อย เก้า ไข่ไก่มีราคาถูก เมื่อเปรียบเทียบประโยชน์ที่มากมายของไข่กับราคาแล้ว นับว่าเป็นของดีที่ราคาถูกมาก เมื่อเทียบกับอาหารเพื่อสุขภาพชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผักหรือผลไม้ สิบ เมนูไข่ทำได้ง่ายและรวดเร็ว เมนูไข่เหมาะสำหรับทำอาหารรับประทานที่บ้านเองได้ทุกมื้อ บอกได้เลย เพราะทำไม่ยาก ดัดแปลงได้หลายอย่าง แถมยังมีคุณค่าทางอาหารมาก จึงนับว่าอร่อย ทำง่ายและได้ประโยชน์จริงๆ คราวนี้เรามาดูเลย ปริมาณไข่ที่เหมาะสมในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร อ่า เราจะได้รู้ว่าแต่ละอายุเราต้องทานไข่อย่างไรบ้าง ในไข่หนึ่งฟองจะมีคอเลสเตอรอลประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ซึ่งคนเราควรได้รับคอเลสเตอรอลได้ไม่เกินวันละ สามร้อย มิลลิกรัม ดังนั้นหากไม่อยากให้ร่างกายได้รับคอเลสเตอรอลที่มากเกินไป ควรรับประทานไข่ในปริมาณดังนี้ เด็กอายุ หก เดือน ควรใช้ไข่แดงบดผสมกับข้าว โดยเริ่มให้ตั้งแต่ปริมาณน้อยๆไปก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดละนิด เด็กอายุ เจ็ด เดือนขึ้นไปจนถึงวัยรุ่น อ่า เรียกว่าเรารับประทานได้ หนึ่ง ฟองต่อวัน วัยทำงานและมีสุขภาพดีก็รับประทานได้ สามถึงสี่ ฟองต่อสัปดาห์ สำหรับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเบาหวาน หรือไขมันก็ควรจะปรึกษาแพทย์หรือรับประทานไข่ตามคำแนะนำของแพทย์ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าอาหารไข่มีประโยชน์มากมายเพียงใดก็ตาม แต่ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับโรคต่างๆ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ให้ดีก่อนที่จะรับประทาน ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าไข่มีประโยชน์มากมายเลย วันนี้คุณทานไข่และมื้อเช้าเนี่ยเป็นการอาหารที่บำรุงสมอง ไข่ถ้าเราทานในมื้อเช้าจะบำรุงสมองและช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนัก จึงมีหลายคนที่ทานไข่ต้มเยอะมากในตอนเช้าเพื่อช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ถึงตอนนี้อย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพจ Healthy Fish by พี่ปลาช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วเรามาดูแลสุขภาพด้วยกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกับพี่ปลา แล้วเราก็ดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรง มาลุยพร้อมพี่ปลาลุยพันเอ็กค่ะ